คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีผู้ชมฟังท่านมีผมบาสลอนะ วันนี้เรามีเกม Wild Bandito การทุนที่สองร้อยก็จะมาเริ่มกันที่ bet แปดบาทนะเพื่อน ก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำสำหรับผู้อายุต่ำกว่าสิบแปดปี วันนี้ไม่รู้ว่าโรงนวดของเราจะใจดี รับสิ้นเดือนหรือเปล่านะเพื่อน แจกวายแบบตุ้มๆตามๆหน่อยนะลุงหนวด เออ มันต้องอย่างนี้ คิวมา โอ้โห จ่าปลาดอกแรกหกสิบบาท โอ้ยเคมาหน่อย โอ้โหลูกเคไม่ลงนะพาวหนึ่ง ขอแบบตุ้มๆตามๆแบบยับๆหน่อยลุงหนวด โอ้ย สวยโอ้ยโอ้ย scatter โอ้ยไปถึงไหมเนี่ย เอ้ย คิว โอ้โห scatter ไปลงอยู่เพาสามสี่ห้านะ ด้านบนสุดด้วย ไปถึงค่อนข้างยากนะเพื่อนๆไม่เป็นไร มาต่ออีกสักรอบวิ่งขาดสิบเพาสอง เอาเด้ เคมา โอ้โห โอ้ย อีกหนึ่งตัวยังไม่ลงมาให้นะ scatter มาสุดๆหน่อยลูก เออ โอ้โห อืม เออ ตอนแรกนี่มาอย่างรัวหลังๆนี่เริ่มแผ่ว มาดิ โอ้โห สวยดอกนี้ โอ้ยทำไมไม่ต่อเนี่ย เออได้อยู่ เอาดิ ต่อสวย จอดวะ โอ้โหดอกนี้ แตกไปหนึ่งดอก ดอกแรกสวยๆนะเพื่อน ย่อ ก็จัดไว้ที่สามร้อยเก้าสิบสี่บาท มาเพิ่มเบสกันเลยดีกว่า มาดูเบสสิบสองกันบ้างเนาะ ก็ถือว่า โอ้โห มาอีกแล้ว ชุดใหญ่ไฟกระพริบ มาแบบไม่หยุดดอกนี้จัดไปที่หกสิบแปดบาท โอ้โหวันนี้รู้สึกว่าลุงหนวดจะ จางอยู่นะเอา scatter มาเลยไหม จางว่านี้มาเลยไหมโอ้ยังไม่มานะ สวย โอ้ย แตกสุดแตกเจงนะลุงหนวดวันนี้ ขออีกสักชุดหนึ่ง แตกนอกไปเลย โอ้ย เออ โห วายมาหน่อย กรอบทองโอ้โห จัดไว้สวยดอกนี้ โอ้โหทำไมได้แค่ดอกเดียวตลอดเลย ไม่ยอมคอมโบ เอาดีดอกนี้สวย โอ้ ย่างวะ มันไม่ยอมไปต่อแล้วเพื่อนๆให้แค่ทีละดอกทีละดอก ตัวคูณไม่ขยับเลย เอา scatter ลงมาเลยไหม โอ้ย ขอเหอะ ขอ โอ้ยังไม่ลงนะ คิวโอ้โห ถ้า scatter ลงสักรอบจะเป็นพระคุณอย่างสูงเอาดิ ไปไม่สุด โอ้ยสวย จอดไว้ เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าหน่วง ไม่สุดสักที อืม มาหน่อยลุงนวดปล่อยของมาบ้าง อ้าวเฮ้ยดอกนี้จอดไว้ ปล่อยของเรียบร้อย โอ้โห ไปไม่สุดเก้าสิบหกบาท ขอจางกว่านี้ มา เอ้ยเอ้ย scatter โอ้ยโอ้โห ขอเหอะ โอ้ยังไม่มาอีกอ่ะเพื่อนๆลุ้นตั้งแต่เมื่อกี้ละ ไม่ลงมาให้สักทีนะ โอ้ย อืม ขัดเครื่องดนตรี ตอนนี้นี่กำลงกำไรของเราล่อยหล่อจะหมดอยู่แล้วนะ ยังไม่มีวี่แววอะไรเลย โอ้ย เอาโอ้ นึกว่าเข้า กรอบอย่างเยอะเอ้ยดอกนี้เข้าเรียบร้อย ต่อดีโอ้โห เอาได้ยูเค เอมา โอ้โห จัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ถึงตอนต่อทุนเนี่ยมามามาไม่เออสวยดอกนี้ เจสวยสวย ต่อไหมเออ มันต้องอย่างนี้ มาเพิ่มทุนอีกเก้าสิบเจ็ดบาท เออสวยดอกนี้จัดไป สู้กันไปยาวๆสิบก็มาเอาดิเอมา โอ้โห อุ้ย scatter อีกแค่ตัวเดียว เราย่อมต้องมีความหวังเสมอนะเพื่อนว่าเราจะได้ free game ขอเข้า bet สิบสองสักรอบหนึ่งเนี่ย อืม โอ้โหไหลยาวไหลทิ้งไหลขว้าง อ้าวได้สิบอยู่ scatter มาไหม สวยดอกนี้ต้องแตกแล้ว ไหลมาหน่อย scatter โอ้ย โอ้โหมาแค่สองสองสอง โอ้ยราคาลูกเคเผาหนึ่ง อืม อืม โอ้โห เอามาแล้วมาแล้วสวยคิวมา จ่าไปสิบ เอาดิ โอ้โหแตกไปอีกหนึ่งดอกสวย จัดไปหนึ่งดอกนะเพื่อนสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาท โหเข้าด้านนอกนี่อย่างทีเลยสวย มาแตกนอกเลยแล้วกัน แตกนอกโชว์หน่อยลูก เออ Scatter ก็ลงมาไม่เต็มสักทีนะ เออสวยดอกนี้เฮ้ย จัดไป เอาดิ โอ้ พอดีไหม สามร้อยห้าสิบเอ็ดบาท ต่อดีกว่านะเพื่อน ขอให้ถึงหน่อย ก็อย่างว่าไม่ถึงแปดร้อยเราไม่หยุด เราย่อมมีความหวังเสมอ ดูแล้วก็มีโอกาสแตกนอกค่อนข้างสูงนะ พอเข้ารัวๆแบบนี้นี่ โอ้ย เคมา โอ้โห อุ้ยสวย โอ้ยทำไมไม่ต่ออีกสักดอกเนี้ย เจ็ดสิบห้าบาท โอ้โหวายอย่างเยอะไม่ต่อให้ อือ มาหน่อยลูก เออ โอ้ย สิบอ่ะ เงียบกริบ เอานี่สวยดอกนี้ ได้แค่ดอกเดียว ก็สู้กันไปยาวๆนะเพื่อน สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งรับศพทหาร เอาลูกเคสวย เจมาดิ สิบมาดิ เออ โอ้ย เอ้ย มาเดลูก เอา scatter ขอเหอะ เออ ก็มาจนได้นะ โอ้โห กว่าจะเข้า bet สิบสอง ซัดไปกี่นาทีนะ โอ้ เกือบสิบสองนาทีนะ เอาฟรีในฟรีเลยไหม เฮ้ย โอ้โห เล่นเอาใจแหกใจคว่ำ ก็นึกว่าจะได้ฟรีในฟรีอีกหนึ่งดอก เออ สวย จัดไป เอาดี เฮ้ย โอ้โห วายอย่างเยอะไม่เข้าสักตัว แตกพันไหม ถึงหรือเปล่า โอ้ย อย่าว่าวเยอะ โอ้โห ว่าวยาวเลยเนี่ย เอสวยดอกนี้ โอ้ย จัดไป เก้าสิบแปดบาท คูณเจ็ดอยู่เลยนะ มาดิลูก เออ โอ้โห ตอนนี้คูณให้ถึงแปดร้อยกันนะ ถึงไม่ถึงนี่ผมน่าจะเลิกละ เอาดิ โห โห มาต่ออยู่ โอ้โห โหยแตกพันเสย โอ้โห มาได้ดอกสุดท้ายพอดีอะเพื่อนๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาท โอ้โห นึกว่าจะไม่ถึงพันนะ ก็จัดไปที่หกร้อยยี่สิบห้าบาท ถือว่าแบบสิบสองได้หกร้อยถือว่าน้อยสำหรับผมนะเพื่อนๆ เพราะว่าว่าวไปค่อนข้างเยอะเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็กำไรอยู่ที่ ถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็ หนึ่งพัน บาทนะ ประมาณ หนึ่งพัน บาท ก็ถือว่าจางนะเพื่อน แต่ว่าสู้กันยับอยู่พอสมควรนะสำหรับลุงหนวดของเรานี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ